กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะสมาชิกวุฒิสภา จากการที่มีข่าวทางสื่อมวลชน ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย จะหยุดเดินรถไฟเข้าออกสถานีรถไฟหัวลำโพง ทุกขบวนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อจะเปิดใช้สถานีรถไฟกลางที่บางซื่อให้เต็มรูปแบบ ก็เกิดเหตุการณ์วิพากษ์วิจารณ์ปริวิตกในหมู่ประชาชนที่เคยใช้บริการรถไฟชานเมืองนะครับ และจังหวัดข้างเคียงที่เข้ามาทำมาหากินในกรุงเทพมหานคร ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะครับ ว่าจากนี้ไปเขาจะเดินทางอย่างไร ซึ่งก็มีการกระทบคนจำนวนนับหมื่นนะครับ ที่ใช้บริการเหล่านี้ สถานีรถไฟหัวลำโพงนั้นสร้างมาแล้ว ตั้งแต่สมัย สมเด็จพระปิยมหาราช ปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาแล้วร้อยกว่าปีนะครับ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ที่ไม่มีทางที่จะมีอะไรมาแลกได้สำหรับประเทศไทยนะครับ หากมีการหยุดเดินรถไฟเข้าออกสถานีรถไฟหัวลำโพงทั้งหมดจริง ก็ย่อมกระทบต่อประชาชน ซึ่งมีเศรษฐฐานะไม่สูงนะครับ ทำให้เขาต้องหาวิธีเดินทางใหม่ และเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน จึงขอกราบเรียนท่านประธาน หารือท่านประธานแจ้งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมว่าการกำหนดนโยบายนี้จริงหรือไม่นะครับ ซึ่งทราบว่าเมื่อวานนี้ทางกระทรวงคมนาคมก็มีการประชุม แต่ก็เพื่อจะเป็นการถามที่เป็นทางการ ได้มีการคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชน นะครับ มากน้อยแค่ไหน และประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะนี้มากน้อยแค่ไหน หากจะมีการหยุดการเดินรถไฟเข้าออกสถานีรถไฟหัวลำโพงเพื่อจะไปใช้บางซื่อให้เต็มรูปแบบ รถไฟขบวนหลักๆก็น่าจะไปจุดที่บางซื่อเข้าออกที่นั่น นะครับ แต่อาจจะมีรถไฟส่วนน้อย ปัจจุบันทราบว่าแต่ละวันนั้นเข้าออกเป็นนับเป็นร้อยขบวน ถ้าจะมีส่วนน้อยสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรถไฟชานเมือง หรือรถไฟที่ให้บริการประชาชนคนที่ไม่ได้ร่ำไม่รวยมาก ให้เข้าไปสู่สถานีรถไฟหัวลำโพงต่อไป บางส่วนนะครับ เป็นส่วนน้อย ก็จะไม่ทำให้การจราจรติดขัด ก็จะช่วยแบ่งเบาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ได้หรือไม่ ในขณะเดียวกัน จะทำให้หัวลำโพงนั้นยังมีชีวิตต่อไป ไม่ใช่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ แล้วหัวลำโพงก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่มีชีวิต จะทำให้หัวลำโพงนั้นยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไหม และคน ไม่เดือดร้อนครับที่สำคัญท่านประธานที่เคารพครับ จะทำให้การรถไฟตรงนี้จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ และกลายเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย เราจะเห็นว่าในบ้านเมืองบางแห่งนั้น รถไฟสถานีรถไฟเก่านับร้อยปีที่อยู่ในเมืองเขาไม่ได้ยกเลิกอย่างสิ้นเชิงครับ เขาจะมีให้บริการเฉพาะบางเที่ยวบางเวลา แล้วก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นอัตลักษณ์ของเมืองของเขา ของบ้านเราหัวลำโพงไม่ควรจะปล่อยให้ สิ้นชีวิตไปจากการมาใช้บางซื่ออย่างเดียว ควรจะมีการให้บริการเพื่อจะรักษาอัตลักษณ์และจุดเด่นของหัวลำโพงและประวัติศาสตร์ที่ เราได้มีมายาวนานนะครับและก็เป็นการ ไม่ให้คน ประชาชนที่จำเป็นต้องใช้นั้นเดือดร้อน ขออนุญาตกราบเรียนฝากท่านประธานหารือ เพื่อจะแจ้งไปยังกระทรวงคมนาคมด้วยความขอบพระคุณครับ